กับคุณพริษฐ์เอาเรื่องของจำนวนครั้งในการทำประชามติก่อน เมื่อวานนี้ก็มีข้อถกเถียงกันหลายฝ่ายเหมือนกันนะครับ คุณพริษฐ์เองเสนอบอกว่าจาก สาม ครั้งเนี่ยเหลือแค่ สอง ครั้งไหม แต่ทางฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็ยังเสียงแตกอยู่ สาม ครั้ง สอง ครั้ง สรุปแล้วเนี่ยจะหาข้อสรุปจะหาจุดกึ่งกลางที่มันลงตัวยังไงครับ หลังจากนี้จะคุยกันยังไงฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าความจริงข้อถกเถียงเรื่องจำนวนประชามติเป็นข้อถกเถียงที่มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ครับครับ
จุดยืนของพรรคประชาชนหรือว่าแม้กระทั่งย้อนไปสมัยพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับซึ่งเป็นจุดยืนเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
ครับว่าเรามองว่าหากจะยึดตามความจำเป็นทางกฎหมายนะตามกรอบของรัฐธรรมนูญแล้วก็คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จำนวนประชามติเนี่ยสองครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะมีบางฝ่ายที่ตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแตกต่างออกไปแล้วก็ไปตีความว่าจำเป็นต้องมีเพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งเป็นสามครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความแตกต่างในการตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม อืม
สี่ทับสองห้าหกสี่ นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ได้พยายามจะใช้ทั้งเวทีในสภาและนอกสภาเพื่ออภิปรายให้เห็นว่าทำไมคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองห้าหกสี่ เนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องทำประชามติสามครั้ง แต่บอกเพียงว่าให้ทำประชามติหนึ่งครั้งก่อนจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และก็หนึ่งครั้งหลัง รวมกันเป็นสองครั้งนะครับ
อืมครับ
ปัญหาที่เป็นอยู่ณปัจจุบันก็คือว่าบุคคลที่สามารถชี้ขาดได้ในเบื้องต้นว่าจะตีความตาม ตามความเห็นว่าประชามตินั้นสองหรือสามครั้งเนี่ยคือประธานรัฐสภา
อืม
เพราะว่า พอพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเห็นตรงกันว่าสองครั้งก็เพียงพอเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกที่จะต้องทำเพื่อริเริ่มกระบวนการดังกล่าวเนี่ยคือการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับการมีสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเข้าสู่รัฐสภา
อืม
แต่พอทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยื่นร่างดังกล่าวเข้าไปเมื่อตอนต้นปีหกเจ็ดก็คือต้นปีนี้เนี่ย
ครับ
ประธานรัฐสภาตัดสินใจไม่บรรจุร่างดังกล่าวเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม
อืม
เพราะไปตีความว่าต้องมีการทำประชามติรวมกันสามครั้งหรือว่าต้องมีการทำประชามติหนึ่งครั้งเพิ่มขึ้นมาก่อนที่จะสามารถบรรจุร่างดังกล่าวได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะปลดล็อกกระบวนการให้เหลือเพียงสองครั้งเนี่ยก็จะมีสองสามขั้นตอนที่จำเป็นต้องทำ
อืม
ขั้นตอนแรกเนี่ยคือการโน้มน้าวนะครับให้ทางประธานรัฐสภาเนี่ยทบทวนการตัดสินใจนะครับแล้วก็เปลี่ยนใจมาบรรจุร่างดังกล่าวเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมรัฐสภา
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้มีการออกหนังสือเพื่อขอเข้าพบหารือกับทางประธานสภานะครับแล้วก็ได้รับคำตอบกลับมาแล้วนะครับว่าสามารถเข้าพบหารือได้เนี่ยวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด สิ้นเดือนนี้
ครับ
ครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกและเราก็หวังว่าพอเราไปหยิบยกรายละเอียดเกี่ยวกับความเห็นรายบุคคลของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนที่มาประกอบคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองห้าหกสี่ เนี่ยเราจะค้นพบว่าตุลาการส่วนใหญ่เห็นชัดเจนนะครับในความเห็นส่วนตัวว่าสองครั้งนั้นเพียงพอนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง
อืม ครับ
แต่ขั้นตอนที่สองที่ตามมาที่ซึ่งซึ่งพิธีกรทั้งสองท่านพูดเมื่อสักครู่ซึ่งสำคัญก็คือว่าหากสมมุติเราทำขั้นตอนที่หนึ่งสำเร็จ
อืม
และประธานรัฐสภาบรรจุร่างเข้าสู่ วาระการประชุมรัฐสภาเนี่ย
ครับ
ร่างดังกล่าวก็จะผ่านความเห็นชอบได้หากสมาชิกรัฐสภาเห็นตรงกัน
อืม
ครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าบุคคลที่สองที่เราขอเข้าพบเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลเพื่อหวังจะไปโน้มน้าวนะครับว่าการทำประชามติสองครั้งเนี่ยก็เพียงพอและทำให้สสจากพรรครัฐบาลยกมือเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยและของพรรคประชาชน
อืม ครับ
รวมไปถึงการช่วยกันโน้มน้าวให้สมาชิกวุฒิสภาโหวตเห็นชอบด้วยเช่นกันนะครับเพื่อทำให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวมันผ่านรัฐสภามาได้และก็ริเริ่มการมีสสรที่จะมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ ครับ
อืม
ส่วนท้ายสุดบุคคลที่สามที่เราขอเข้าพบเนี่ยคือทางประธานศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าตัวแทนของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะเราเห็นว่าในเมื่อข้อถกเถียงที่เป็นอยู่ในสังคมณปัจจุบันเนี่ยมันคือความเห็นต่างในการตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสี่ทับสองห้าหกสี่เนี่ย
ครับ อืม
หากศาลรัฐธรรมนูญเพียงแค่ออกมาให้ความชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวเองวินิจฉัยมานั้นหมายถึงอะไรเนี่ยมันข้อถกเถียงมันก็จะจะจะสิ้นสุดลงไปนะครับและผมก็เชื่อว่าหากศาลรัฐธรรมนูญออกมาขยายความเนี่ยก็จะเป็นการขยายความในลักษณะที่บอกว่าประชามติสองครั้งนั้นเพียงพอ
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นอันนี้เลยเป็นสามกลุ่มบุคคลที่ทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้ออกหนังสือขอเข้าพบแล้วก็หวังว่าจะสามารถเข้าพบทุกฝ่ายได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ
อืม
คุณผลิตครับ สมมุติว่าทางประธานสภาเขาเปลี่ยนใจแล้วก็บรรจุร่างนี้จริงๆ แล้วเราไปคุยกับตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย แต่พอดูภาพรวมการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาล ก็มีความเป็นเฉพาะตัวสูงมาก แล้วบางพรรคก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ได้ให้น้ำหนักกับการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มากนัก พอมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวเนี่ย การเสนอให้ลดจากสามเหลือสอง มันจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าครับ
คือผมคิดว่าการเสนอให้ลดจากสามเหลือสองเนี่ยมันเป็นข้อถกเถียงในเชิงกฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราโน้มน้าวให้เห็นเหตุและผลรวมถึงโน้มน้าวให้ประธานรัฐสภายินดีบรรจุร่างดังกล่าวเนี่ยผมก็หวังว่าข้อกังวลทางกฎหมายก็จะคลี่คลายลงไป
อืม
ครับ
ครับ
ในเรื่องของจุดยืนทางการเมืองนะครับว่าแต่ละพรรคมีจุดยืนอย่างไรมีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนที่จะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนวิเคราะห์ถึงจุดยืนที่อาจจะมีน้ำหนักไม่เหมือนกันได้อยู่แล้วของแต่ละพรรค
อืม
เพียงแต่ว่าผมก็ต้องต้องเตือนความทรงจำทุกท่านว่าความจริงนโยบายในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเป็นการเฉพาะนะครับ
ครับ
แต่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่นายกได้แถลงต่อรัฐสภานั่น
อืม
ครับ
หมายความว่ามันได้รับการอนุมัติจากพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคได้ออกมาเป็นนโยบายของรัฐบาลผสมนะครับที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำมันไม่ได้เป็นแค่นโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคใดพรรคหนึ่งในรัฐบาลเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
ครับ
ดังนั้นผมก็คิดว่ามันก็เป็นความคาดหวังขั้นพื้นฐานที่ที่เราอยากจะเห็นรัฐบาลรักษาคำมั่นสัญญาเชิงนโยบายที่ได้ประกาศต่อรัฐสภาและก็ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ
ครับ คุณพริษฐ์อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยไหม ไม่ใช่แค่เฉพาะพรรคเพื่อไทย เพราะว่าอ่าโอเค ทางเพื่อไทยกับทางพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ขัดข้องกับสองครั้งอย่างที่คุณพริษฐ์บอกไป แต่พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆเขาก็ส่งสัญญาณชัดว่ายังไงเขาก็จะเอาสามครั้ง แล้วก็ร้อนไปถึงเพื่อไทยมีบางคนออกมาบอกว่าถ้าพูดคุยกันไม่ได้ถ้าตกลงกันไม่ได้ตกผลึกกันไม่ได้ก็จะดองเอาไว้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่ทำละ ต้องไปคุยกับพรรคร่วมด้วยไหมฮะ
ก็จำเป็นต้องคุยกับทุกพรรค
อ่า
จำเป็นต้องคุยกับทุกพรรคในรัฐบาลครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ไปเราถึงส่งหนังสือไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านนายกไม่ได้เป็นเพียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่
ครับ
อืม
ท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลซึ่งประกอบไปด้วยหลายพรรคนะครับก็คาดหวังบทบาทความเป็นผู้นำของท่านนายกในการ
ครับ
ในการแสวงหาความร่วมมือกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยเราออกหนังสือไปเข้าพบนายกแต่ท่านนายกถ้าท่านนายกจะพาตัวแทนพรรคอื่นหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยเราก็ยินดีเลยครับ
ครับ ครับ
อืม
คุณพลิตผมยกเหตุการณ์สมมุติว่าการเสนอให้จากสามเหลือสองมันไม่สำเร็จมันมีทางอื่นเป็นแผนสำรองไหมครับที่จะทำให้การทำประชามติแล้วก็ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จทันภายในรัฐบาลนี้นะครับ
ครับคือถ้ากลับมาที่จุดยืนของพรรคประชาชนนะครับผมคิดว่าเราต้องเดินสองเส้นทางคู่ขนานเสมอนะครับเส้นทางที่หนึ่งคือการพยายามจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
อืม อืม ครับ
แต่เส้นทางที่สองที่ต้องเดินคู่ขนานเนี่ยคือการแก้รายมาตราในประเด็นที่มันจำเป็นเร่งด่วนนะครับเพื่อที่ว่าในระหว่างที่เรากำลังดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอย่างน้อยบางปัญหามันถูกแก้ไขไปก่อนนะครับผ่านการแก้ไขรายมาตรานะครับดังนั้นอันนี้คือภาพใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเอาเฉพาะเส้นทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยหรือทำยังไงให้ทันก่อนการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ เนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เรา รัฐบาลชุดนี้ก็ดำรงตำแหน่งมาประมาณหนึ่งปีกว่านะครับก็ต้องพูดตามตรงว่า
อืม
แม้จะมีการกระทำหรือกิจกรรมหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่แต่ในเชิงรูปธรรมเนี่ยความคืบหน้ามันในในการเข้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยยังถือว่าในความเห็นของผมนะครับมีหลายขั้นตอนที่มันช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความเสี่ยงสูงว่าจะจัดทำฉบับใหม่ไม่ทันกับการเลือกตั้งปี
ครับ อา
เจ็ดสิบ
ครับ
หากสมมติต้องกลับไปใช้การทำประชามติสามครั้งนะครับ มันก็มีความเสี่ยงสูงครับว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้ได้เสร็จทันกับการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ อันนี้ก็เลยเป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมถึงเห็นถึงความจำเป็นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำในการพยายามจะใช้กระบวนการที่มีการทำประชามติสองครั้งครับ
อืม ครับ ครับคุณพริษฐ์นอกจากความเห็นต่างในซีกของสสแล้วสวเขาก็มีความเห็นต่างเหมือนกันโดยเฉพาะเกณฑ์สองชั้นชั้นครึ่งเนี่ยทางสวเขายังคงยืนกรานว่ายังต้องเป็นสองชั้นอยู่แต่สสก็ยืนกรานเหมือนกันว่า พบกันครึ่งทางไหมลดมาหน่อยไหมเป็นชั้นครึ่งไหมในส่วนของคุณพริษฐ์ในส่วนของประชาชนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ครับคือก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนเราก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่า
อืม
เราอยากให้กติกาเนี่ยใช้เป็นกติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น
ครับ
นะครับเพราะเรากังวลว่าพอไปใช้เสียงข้างมากสองชั้นเนี่ยแม้ว่าการไปกำหนดเกณฑ์ชั้นบนหรือเกณฑ์ที่เกี่ยวกับสัดส่วนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยอาจจะดูเหมือนมีเจตนาที่ดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมในกติกาประชามติได้
อืม อืม อืม
พูดง่ายๆคือฝ่ายที่รณรงค์อยากเห็นประชามติผ่านเนี่ยก็ต้องทำเต็มที่ในการให้คนออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็โหวต yes หรือโหวตเห็นด้วยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ฝ่ายที่เขาอาจจะไม่อยากเห็นประชามติผ่านเนี่ยเขามีอีกช่องทางหนึ่งคือการรณรงค์ให้คนนั้นนอนอยู่บ้านนะครับซึ่งหมายความว่า
ครับ อืม อืม
ถึงแม้คนที่อยากเห็นประชามติผ่านในสังคมนี้จะมีมากกว่าคนที่ไม่อยากเห็นประชามติผ่านเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่หากคนที่ไม่อยากเห็นประชามติผ่านเนี่ยรณรงค์ให้ฝ่ายตัวเองนอนอยู่บ้านและไปบวกกับคนที่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะคว่ำประชามติได้สำเร็จ
ครับ
อืม
นะครับดังนั้นอันนี้เป็นความไม่เป็นธรรมที่เรากังวลที่อาจจะเกิดขึ้นจากกติกาเสียงข้างมากสองชั้นดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาพรรคประชาชนก็ยืนยันเรื่องของกติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น
ครับ
อืม
ครับ
ทีนี้คำถามคือว่าถ้าสมมุติว่าสวกับสสตกลงกันไม่ได้
อืม
สมมติข้อสรุปจากกรรมาธิการร่วมไม่ไม่เป็นที่พึงพอใจของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้น
อา
คำตอบคือว่าสภาผู้แทนราษฎรก็ยังคงยืนยันร่างของตัวเองได้เพียงแต่ว่าจะต้องถูกยับยั้งไปหกเดือนพูดง่ายๆคือมันบวกแค่ระยะเวลาไปหกเดือนซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ากรอบในการหรือว่าไทม์ไลน์ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาผูกกับเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะกังวลว่ามันจะทำให้ล่าช้าออกไป
อืม ครับ อืม
แต่หากเราสลับมาใช้กระบวนการทำประชามติสองครั้งนะครับการบวกหกเดือนตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเราทำประชามติสองครั้งเนี่ยขั้นตอนแรกมันไม่ใช่การจัดประชามติเลยแต่มันคือการไป ให้รัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรก่อนซึ่งก็ต้องผ่านสามวาระของรัฐสภา
ครับ อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้หกเดือนที่มันจะเติมเข้ามาเนี่ยมันก็จะคู่ขนานกับห่วงเวลาที่รัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรพอดี พอรัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวเสร็จ
อืม
ร่างพรบประชามติฉบับใหม่ที่สสยืนยันก็จะบังคับใช้พร้อมๆกันดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ายิ่งเรามีข้อสรุปเรื่องพรบประชามติช้าเท่าไหร่เนี่ย
ครับ อืม
ยิ่งน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เราสลับมาใช้กระบวนการจัดทำประชามติสองครั้งเพราะมันจะไม่ถูกกระทบจากจากความเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับตัวพรบประชามติดังกล่าวครับ
ครับคุณพริษฐ์สุดท้ายครับถามในมุมมองส่วนตัวคุณพริษฐ์เลย
อืม
ตอนนี้มีหวังแค่ไหนที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่แทบทุกพรรคการเมืองในสภาเวลานี้ให้คำมั่นไว้ทันการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบครับ
คือถ้าผมคำนวณด้วยวิทยาศาสตร์เลยนะครับด้วยขั้นตอนกรอบเวลาต่างๆเนี่ยผมเห็นว่าหนทางเดียวที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บังคับใช้ทางการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบก็คือการลดจำนวนประชามติจากสามเหลือสองครั้งนะครับถ้าทำตรงนี้ไม่สำเร็จเนี่ยผมคิดว่ากรอบเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากนะครับแล้วผมก็
อืม ครับ
แต่ว่าณเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่มาหมดหวังแล้วครับ
ครับ
อืม
ผมคิดว่าในเมื่อมันเป็นคำมั่นสัญญาที่ทางรัฐบาลให้กับประชาชนแล้วก็ฝ่ายค้านได้ประกาศเป็นจุดยืนของตนเองเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองที่ต้องหาทางออกให้กับสถานการณ์ดังกล่าวแล้วก็รักษาคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ผมในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็จะทำเต็มที่ตรงนั้นนะครับแม้เราไม่ได้มีอำนาจฝ่ายบริหารก็ตามผมก็หวังว่ารัฐบาลก็จะใช้เวลาช่วงนี้ในการทำเต็มที่เพื่อหาทางออกเช่นกัน
อ่ะเอาล่ะครับ
ครับ
ช่วงนี้ตรวจสอบกับคุณพริษฐ์เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ